ความสบายใจในทางที่เราทำการตามใจตัวเอง เช่นไปดื่มไปเที่ยวไปเล่นการพนัน ไปสนุกสนานตามบาร์ตามไนท์คลับต่างๆนั่นมันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ แต่เป็นการเพิ่มภาระคือความทุกข์ความเดือดร้อน ให้แก่ตนมากขึ้น และไม่ทุกข์คนเดียว คนในครอบครัวก็พลอยเป็นทุกข์ไปด้วย เช่นว่าผู้ชายไปเที่ยวแม่บ้านก็เป็นทุกข์ ลูกและคนใช้ก็พลอยเป็นทุกข์ก็ต้องคอยเปิดประตูรับ เจ้าพระคุณที่กลับบ้านดึกดื่นผิดปกติมันก็กลุ้มใจมีความทุกข์ความเดือดร้อนใจสร้างปัญหาให้แก่คนนั้นคนนี้แต่เขาคิดไม่ได้ เขานึกว่านี่แหละเป็นที่พึ่งของเขา เป็นความดับทุกข์ของเขานี่คือความดับทุกข์ชั้นเขาเขา ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องดับ ทีนี้ตามหลักพระพุทธศาสนาเรานั้น พระพุทธเจ้าท่านกลัวทุกข์อย่างลึกซึ้ง ทุกข์ที่เกิดจากความเกิดจากความแก่จากความเจ็บจากความตาย จากความพลัดพรากจากของรักของชอบใจที่เรียกว่าเป็นทุกข์ด้วยประการต่างๆรวมความว่าความยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องอะไรว่าเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขานั่นแหละ เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ ทีนี้จะทำยังไง จึงจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นได้ ปัญหานี้แหละทำให้พระองค์ต้องออกบวช เพื่อไปนั่งศึกษาค้นคว้าหลักเหล่านี้ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แล้วจะได้นำมาแก้ทุกข์ต่อไปนี่คือการหาที่พึ่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ได้พ้นทุกข์แล้ว จึงบอกกับชาวโลกว่า ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้า ถึงพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง รู้แจ้งในเรื่องอริยสัจสี่ คือรู้ว่าความทุกข์คืออะไร เหตุให้เกิดทุกข์คืออะไร ความดับทุกข์ได้เป็นอย่างไร ทำอย่างไรจึงจะถึงความดับทุกข์ได้ ผู้นั้นจะพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง อันนี้สำคัญ